psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เขาหลักค่ะ ชายหาดของตะกั่วป่าพังงานะคะ ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นชายหาดที่สวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะและก็มีอีกประวัติศาสตร์หนึ่งที่ไม่มีใครเนี่ยที่จะลืมเลยนั่นก็คือสึนามินะคะที่เกิดขึ้น ตรงนี้เองเนี่ยเป็นชายหาดเขาหลักที่ต่อเนื่องยาวมาจนถึงหมู่บ้านน้ำเค็มนะคะ และที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือหมู่บ้านน้ำเค็มที่เขาประกอบอาชีพประมงค่ะ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ตอนนี้เนี่ยถือเป็นช่วงของการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากสึนามิที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ฟื้นตัวได้เร็วมาก ต้องยอมรับว่าที่นี่เขาเข้มแข็งมากจริง ๆ ค่ะ นอกจากวันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศสบายๆแบบนี้แล้ว เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเพื่อนช่างคนพิเศษของเราค่ะ ซึ่งเขาทำธุรกิจจานดาวเทียมที่อำเภอตะกั่วป่านี้นะคะ เราจะไปรับฟังมุมมองนะคะ แนวคิดการทำธุรกิจที่เขาบอกว่าการทำตลาดหลาย ๆ รูปแบบและประสบความสำเร็จจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านสกายเซตไลท์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของนิกค่ะ พี่วุฒินะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาเยือนถึงที่เลยตะกั่วป่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่าที่นิกขับรถผ่านมาเนี่ยก็จะมีแบบว่าเป็นคล้ายๆอนุสรณ์สถานเงี้ยเกี่ยวกับสึนามิ
ใช่ครับ ครับ
เนาะที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า เหตุการณ์นั้นที่เกิดขึ้นโหเสียหายเยอะแยะมากมาย แล้วพี่วุฒิอยู่ยังไงอะคะ
ตอนนั้นผมก็กำลังจะขี่รถออกไปเที่ยวทะเล
เออ
กำลังจะพา ตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะพา พาอะไรอะพาหัวหน้าเก่า
อืมอืม
เจ้าของร้านเก่าที่ผมเคยทำงานกับเขาไปเที่ยวทะเลกำลังขึ้นรถพอดี
ค่ะค่ะอืม อืม
พอดีพ่อเขาก็บอกว่าเออทานข้าวก่อน
อืม
ทั้งๆที่ผมอยู่มาเนี่ยโอ้พ่อไม่เคยยกคือแกไม่เคยห้ามผมขนาดนั้นนะ
อ๋อเหรอ
เผอิญวันนั้นเนี่ยแกก็เลย ถือกับข้าวมาวางให้ที่โต๊ะเพื่อที่จะให้พวกผมมานั่งกินกัน
อืม กินข้าวกันก่อนอย่าเพิ่งไป
ก็ไอ้ด้วย ใช่ผมก็เลยตกลงว่าอ่ะก็งั้นมานั่งกินกินกัน
เออ
ได้สักสองสามคำแป๊บเดียว เขาก็โทรมาโอ้โหวิ่งกัน
เหรอ แล้วเราอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยน้ำมาถึงไหม
<laughs> ไม่ถึงครับตรงนี้ไม่ถึง
อ๋อก็ถือว่าเป็นโชคดีไปเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เป็น ใช่ครับใช่
อ๋อ โอ้ยนะถือว่าเรายังมีบุญเยอะมากเลยนะ
<laughs> ใช่ครับตรงนั้น วันนั้นขนาดสตาร์ทรถแล้วครับพี่
โอ
สตาร์ทร้ถขึ้นรถกันแล้วครับจะไปแล้ว
อือหื อต้องขอบคุณคุณพ่อเลยทีเดียวนะคะที่อุตส่าห์แบบว่ามันเป็นเหมือนอะไรบางอย่างที่มาฉุดเราไว้นะคะให้ไม่ต้องไปเจอกับเหตุการณ์ที่มันร้ายๆแบบนั้นนะคะอ่ะมาถึงนี่และมาคุยเกี่ยวกับธุรกิจจานดาวเทียมร้านนี้เราเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ครับวันนั้น ใช่ครับ ร้านผมเปิดมา8 ปีกว่าย่างเข้า9 ปีครับ
โอ้โห
เปิดร้าน
ยาวนานอะ
ครับ
แต่ดูพี่วุฒิยังหนุ่มอยู่เลยอะแล้วพี่วุฒิเข้ามารู้จักจานดาวเทียมเนี้ยตั้งแต่กี่ปี
ก็ ผมเปิดร้านประมาณ8 ปีกว่า9 ปีเมื่อก่อนก็ทำอยู่กับอีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านใหญ่ในพื้นที่เหมือนกันครับพี่
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ผมก็เป็นลูกน้องของเขา
อะฮะ
ก็มีรุ่นพี่ที่ว่าเป็นคู่หูของผมที่เขาทำอยู่แล้วผมก็ไปเป็นลูกน้อง
อ๋อ
แล้วก็ เขาก็สอนงานต่างๆสอน
ค่ะ
ก็หัดทำเรียนรู้กับเขาใช่ครับ
ก็เรียนรู้มาจากตรงนั้น โอ้โฮเราเรียนรู้จากเขาเนี่ย คืออยู่ที่ร้านนั้น คือมันแน่นอนมันจะคงต้องขายจานดาวเทียมแน่ๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราได้วิชาแบบในจุดไหนมาบ้าง นอกจากเทคนิคในเรื่องของการติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็การตลาดการรับลูกค้าอะไรพวกนี้ครับพี่การปัญหาต่างๆที่ว่า
อื ม อืมๆ
ส่วนมากเนี่ยที่จะเป็นช่างเนี่ยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับลูกค้าเนี่ยช่างจะเป็นผู้รับรู้ทั้งหมด
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
เราเป็นคนที่เผชิญหน้ากับลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ครับเราจะเป็นตัวแก้ปัญหาให้กับลูกค้าตลอด
อ๋อเขามีอะไรคือเขาก็บอกเราแล้วเราก็คือเป็นคนแก้ไขปัญหานี่เอ
เพราะ ใช่ครับ ครับผม ก็เลยได้ความรู้ตรงนั้นเยอะกว่าถ้าเปรียบหน่อยนึงก็คือว่าจะได้ความรู้เยอะกว่าเจ้าของร้าน
อ เออ
เพราะว่าเจ้าของร้านเขาแค่รู้ว่าจานดูไม่ได้ครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้
ช่างไปดู
ช่างวิ่งเข้าไปแต่ปัญหาที่เราแก้เนี่ยคือช่างเป็นผู้แก้
อื ม โอ
ก็เลยได้ความรู้ตรงนั้นเยอะขึ้นมาหน่อย
้ โอ้โฮถือว่าเป็น มุมมองหรือว่าจุดดีเสียด้วยซ้ำนะคะในการที่เราเป็นช่างแล้วเราก็ไปเจอปัญหาหลากหลายทำให้ณวันนี้เนี่ยเราก็คือเป็นคนที่แก้ปัญหาในหลายๆรูปแบบทำให้เราเก่งมากขึ้น
<laughs> ใช่ครับ ใช่ ก็ความรู้เยอะเยอะขึ้น
เออ
<laughs> เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันปัญหาจะเยอะกว่าปัจจุบันปัจจุบันเนี้ยช่องอะไรมันเข้าเองมัน
ใช่
auto อัตโนมัติให้หมด
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้โอ้โหต้องไปทั้ง demix
อืม
อนาล็อกดิจิตอลเลยเราก็ต้อง
อืม
ปัญหาจะรับไม่ได้ทีนึงนะอ๋อต้องเรื่องความถี่เรื่องอะไรด้วยพอมาหลังๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเราแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าช่องสามเนี่ยส่วนมากช่างเดี๋ยวนี้จะจำไม่ได้ว่าช่องสามความถี่อะไร
อืม <laughs> เพราะมันง่ายเหลือเกินแล้วกับ
ใช่ครับ
OTA อะไรอย่างงี้
<laughs> ส่วนมากช่างเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นหมดช่างปัจจุบันเนี่ย
เออ นะ
เอ๊ะช่องห้านี่ความถี่อะไร
เออ
จำไม่ได้ขนาดถามกันเองเนี่ย ยังจำไม่ค่อยได้ไม่เหมือนเมื่อก่อน
<laughs> ต้องไปกด info กันเลยเดี๋ยว
เมื่อก่อนนี้ต้องท่องกันโอ้โห
อ
ถือืกระดาษไปบ้านลูกค้า
ม อืม
ลูกค้าก็จะมองว่าเออ
ค่ะ
มันก็ ช่างคือไม่ค่อยฝีมือเท่าไหร่
เออเออเออ
ก็เลยต้องท่องความถี่กันเมื่อก่อนต้องท่องความถี่
อ๋อ หุยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปบ้านลูกค้าใช่ครับ
คือการที่เราเป็นช่างเราเดินเข้าไปเนี่ยคือภาพลักษณ์นี่มันต้องได้คือช่างจะต้องเป็นคนรู้ไม่จำเป็นต้องมาเปิดตำราอยู่อันนี้ไม่ได
ไม่ได้ ใช่ครับ
้ภาพลักษณ์ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอุ้ยคิดไกลอ่ะเออแต่ตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นการสั่งสมวิชาความรู้ของเรานะคะแต่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเรื่องของการตลาดเออเราก็คือได้รับแบบว่ามุมมองหลายๆอย่างมาปรับใช้ด้วยแต่พอเรามาเปิดร้านนะคะด้วยความที่ร้านใหญ่ซึ่งพี่พุทธบอกว่าเขาเป็นคนในพื้นที่อย่างเงี้ยเป็นร้านแบบเก่าแก่อยู่นะแล้วเรามาเปิดเงี้ยเขามองเรายังไงล่ะหรือว่าเรามองเขายังไงในการทำธุรกิจซึ่งมันเป็นประเภทเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ อ๋อก็ ปัญหาคือ แรกๆเนี่ยมันก็มีบ้างเป็นเรื่องปกติเราออกมาปลีกตัวมาเนี่ย
อืม อืม
เขาคงคิดแล้วว่าเราต้องมาเปิดร้าน
อืม
เขาคงต้องกลัวอย่างนั้นเหมือนเราออกมาเราก็โอเคเราไม่รู้จะสู้เขาได้ไหมเพราะเขาร้านใหญ่โตกว่าแต่พอมาทำเนี่ยแรกๆมันก็ยังมีใจก็ยังคิดอยู่ว่าเออเราจะ
ค่ะ อืม อืม
ไปสู้เขาได้ไหมแต่พอมาทำเขาจริงๆเนี่ยคืออย่างเดียวคือผมเนี่ยคิดว่า
ค่ะ
อย่าไปยุ่งลูกค้าเดิมของเขา ต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
อืม ค่ะ
ถ้าเรามาออกมาเปิดร้านแล้วไปเก็บลูกค้าเดิมๆที่เราเคยทำให้เขาเมื่อก่อนเนี่ยก็ถ้าว่าเราไม่ได้นับหนึ่งของเรา
ค่ะ อ๋อ
เราไม่ได้นับหนึ่งของเราตรงนั้น
คือเหมือนว่าเราเริ่มจะมีหนทางของตัวเองแนวทางของตัวเองว่าโอเคเราจะเริ่มทำธุรกิจนะแต่เราจะไม่ไปล้ำเส้นเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็หาลูกค้าใหม่ของเรานับหนึ่งใหม่แล้วการหาลูกค้าใหม่เนี่ยมันมีกลวิธียังไง
ครับผม ก็เหมือนแรกๆก็อย่างว่าต้องไป ข้างๆก่อน <laughs> ไอ้ที่จะไปเอาตรงทีเดียวก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าถ้าเราไปเอาตรงลูกค้าตรงที่เราเคยติดให้เขาโดยที่เราเป็นช่างเขาเมื่อก่อนเนี้ย
<laughs> เออเออเออ เออ
มันจะเกิดปัญหาว่า พอทางร้านเขารู้ปุ๊บเขาก็จะเคืองเราเขาก็จะมีปัญหากับเราตรงนั้นแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าบ้านนี้เราติดเมื่อก่อน
เอาแน่นอน ใช่ใช่ใช่อ๋ อ อืม
แต่ข้างบ้านยังไม่ติดเราก็ต้องไปข้างบ้านเพราะว่าพื้นที่เนี้ยเราจะรู้ว่าซอยไหนตรงไหนบ้านไหนที่ว่ายังไม่มีว่าง
อ๋อ ใช่ เพราะจริงๆไหนๆเนี่ยเราก็รู้จักบ้านหลังนั้นอยู่แล้วซึ่งเป็นร้านแรกแต่คือไม่ได้แบบว่าเป็นลูกค้าเราโดยตรงแต่เราก็ไปบ้านข้างๆอะไรประมาณนี้เป็นการแบบว่าแล้วเราก็สร้างเครือข่ายแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเหรอคะ
ก็เลยต้องเข้าไปแนวนั้นก่อน ใช่ครับ ไม่ได้เข้าไป ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับขนาดเข้าไปแรกๆเขาก็ยังบอกเลยเอ้ยนี่มาจาก
อ๋อ
มาจากร้านเก่าที่ผมเคยทำไหมเขาก็ถามงั้นอ่ะไอความรู้สึกเรามันก็เริ่มมันก็มีท้อบ้างเพราะว่าขนาดเราปลีกตัวออกมาแล้ว
ค่ะเออเออ เหรอ มันเจ็บปี๊ดปี๊ดเงี้ยเหรอโอ้ขนาดนั้น
ใช่ครับใช่ เราปลีกตัวออกมาแล้วเขายังถามถึงขนาดนั้นก็เริ่มสร้างความเข้าใจเรื่อยๆเรื่อยๆก็หลังๆก็เริ่มเปิดชัวร์บ้างเริ่มออกการตลาดบ้าง
อ๋อ อืม อืม
การตลาดตามตลาดนัดตามงานต่างๆในหมู่บ้านมีกิจกรรมวันเด็กวันอะไรเนี้ย
อืม อือฮึ โอ้เหรอ
งานวัดงานอะไรพวกเนี้ยผมก็จะเข้าไป ออกบูธออกตลาด
อืม
หรือไม่ก็เป็นช่วงที่ว่าผมจัด เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการอัพเครื่องอัพเลย
อืมอืมอืมค่ะ
แล้วก็เข้าไปจัด
กิจกรรมตรงนั้นบริการเต็มที่เลย
กิจกรรมตรงนั้นว่า เราก็เข้าไปแจ้งทำรถแห่โฆษณาว่าวันไหนเราจะเข้าไป
เออ โอ้โห
ก็ไปตั้งเต็นท์แล้วก็
โอ้โห เฮ้ย
เขาก็ยกเครื่องมา
คือประชาสัมพันธ์แบบเยอะเลยคือเหมือนว่าเราลุยเต็มที่กับธุรกิจนี้
เยอะครับเยอะ เลยเต็มที่ใช่ครับ
คือประกาศให้คนอื่นเขารู้ว่าโอเคเราไม่ได้อยู่ร้านนั้นแล้วนะแต่เราเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับ
เรามาทำของตัวเอง
ใช่ใช่ครับใช่
คือแบบประมาณว่าอย่าพูดอีกได้ไหมว่าแบบว่า <laughs> มันเจ็บปวดมันเจ็บปวดอะไรประมาณนี้
<laughs> ใช่ครับ ครับผม
โอ้ในช่วงแรกๆจนถึงทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมคะในเรื่องของการตลาดแบบนั้น
ก็ ยังทำอยู่ครับยังทำอยู่แต่ว่าการตลาดตอนนี้เนี่ยมันพลิกไปอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
ก็โดยที่ว่าเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย อ่า ปัญหาที่ลูกค้าจะเอามาให้เรามันเยอะ
อืม
ปัญหาที่เราจะไปให้ลูกค้ามันก็เยอะ
อืม
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยช่องมันดูไม่ได้มันเป็นเครื่องธรรมดา
ค่ะ
เราก็ไปเปิดบูธอัพช่องแต่ณปัจจุบันนี้เราจะไปเปิดบูธเล่นตรงนั้นไม่ได้แล้วเพราะเครื่องมันอัตโนมัติทั้งหมด
อืม อืม อาใช่
เราก็เลยต้องเอาวิธีอีกแบบหนึ่ง
ๆอือฮึ
หมายว่าพลิกไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เราจะเอาไปเอาคุณเอาเครื่องมาอัพนะ
อะฮะ
ตอนนี้100บ้าน80บ้านเครื่องอัตโนมัติหมด
ใช่
20บ้านจะให้เขามาที่เต็นท์ที่บูธ 20คนเนี่ย
เออ
คงไม่เหมือนเมื่อก่อน
เออก็อาจจะไม่ได้ผลแล้วเออ
ใช่ครับต้องเน้นบริการเน้นปัญหาที่เจอ
อืม
เวลาเวลาเวลาช่างไปออกบูธเนี่ยทำไมช่างถึงต้องใช้โปรโมชั่นบ้างอะไรอย่างนี้บ้างแต่วิธีของผมเนี่ยเวลาผมออกบูธผมจะไม่ใส่โปรโมชั่นเข้าไป
อือฮึ อืม
จะให้ลูกค้าเข้ามาเลือกเอง แล้วเวลาทีวีที่โชว์เนี่ยพี่ ทำไม ต้องโชว์ช่องให้เขาดูอย่างนั้นแต่ความคิดของผมเนี่ยณปัจจุบันนี้ปัญหาที่ลูกค้าเจออันดับหนึ่งคือหนึ่งรีโมทเสีย
อืม ค่ะ
สองช่องรายการกระตุก
อืม
ผมก็เลยไปทำทีวีเนี่ยไปเปิดโชว์ปุ๊บก็เปิดช่องที่ว่ามันกระตุกกระตุกให้เขาดู
ค่ะ
คุณเจอปัญหาอย่างนี้เราช่วยได้
จริงอะ
ก็ดึงตรงนั้นเข้ามาใช่ครับ
เออใช
<laughs> อ่ยากให้ช่างตรงนั้นแหละลองหลายๆลองมุมนี้หน่อย
เออ เออเออคือตั้งเป็นโจทย์ให้เขาเออ
ตั้งเป็นโจทย์ให้เขา
แล้วให้เขาหาคำตอบว่าแล้วจะทำยังไงไม่ให้มันกระตุกลองมาถามฉันสิฉันพร้อมที่จะให้ข้อมูลอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เฮ้ยแล้วประสบความสำเร็จไหม
จะทำยังไงใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ ก็ เขาสนใจมากกว่า ช่องคุณมี
มากกว่าที่จะไปเปิดช่องธรรมดาธรรมดา
ใช่ แทนที่เขาจะเดินมาปุ๊บช่องคุณมีกี่ช่องเขาไม่ถาม
อืม อืม
ณปัจจุบันนี้ ทีวี ของบ้านผมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยกระตุกกระตุกเหมือนที่พี่โชว์ให้ผมดูเลยแก้ไขยังไงแค่นั้นอ๋อขอเบอร์โทรไว้ขอที่อยู่ไว้
ค่ะ อา ใช่ เออ เออใช่
นั่นคือ ลูกค้า
เฮ้ยจริงๆนะนิก
ลูกค้าที่จะเข้ามา
เพิ่งจะมาสะดุดเหมือนกันเพราะนิกก็เป็นคนหนึ่งถ้าเวลาเดินเข้าไปที่บูธอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปแบบหาเพื่อนช่างอาจจะแบบไปเจอช่วงที่เขาออกบูธพอดีแล้วพอเปิดมาช่องที่มันกระตุกอะเราก็เกิดคำถามทำไมมันกระตุก
ใช่
พี่ติดตั้งจานไม่ตรงหรือเปล่าอะไรยังไงคือเราก็ถามเขาแบบนี้เออจริงๆจริงๆโหยคุณเพื่อนช่างนะเอาจุดนี้นะไปปรับมุมมองความคิดใหม่ลองดูซิว่าจะได้ผลหรือเปล่าแต่พี่วุฒิทำแล้วก็สามารถที่จะดึงดูดความสนใจได้เหมือนกัน
<laughs> ได้ผล ใช่ครับได้เยอะ
นะคะ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เราเปิดมานานร้านก็เป็นร้านใหญ่พอสมควรนะคะเรามีเพื่อนช่างเนี่ยมารับของจากเราและในขณะเดียวกันเพื่อนช่างในพื้นที่มีอยู่เยอะมากอะค่ะนิกเชื่อว่าในทุกพื้นที่เนี่ยมันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ
ใช่
การที่เราเป็นศูนย์กลางในการที่จะกระจายสินค้าให้เพื่อนช่างเหล่านี้เราก็ต้องดูแลความรู้สึกเขาด้วย
ใช่ครับ
มีปัญหาบ้างไหม
ปัญหาเรื่องราคาส่งเนี่ยผมก็คุยกับเขาตรงๆว่าโอเคนะผมส่งให้ก็จริงแต่ว่าผมไม่ได้ส่งเหมือนรายใหญ่ๆที่เขาส่งกัน
อืม
ผมก็ส่งให้ราคาที่ผมว่าอ้าวพี่ผมชุดนี้นะผมส่งพี่ผมเอากำไรสัก20-30 บาท50 บาท
ค่ะ
ช่างก็เข้าใจ
อ่า
ไประดับหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนราคาขายเนี่ย บางช่างมาเขาก็ลดเครื่องมาเขาก็อยากติดตั้งอยากได้เงินเหมือนกัน
อ่าฮะ อืมอืมอืม
ก็ผมก็ให้ราคาส่งผมก็ไม่ได้ไปลดทำราคาลดราคาอะไรเหมือนที่ว่าร้าน
อืม
ร้าน
ร้านใหญ่เขาทำอืม
หลายๆร้านร้านเขาทำก็ไม่ได้ลดราคาตรงนั้น
คือเป็นมาตรฐานของเราแต่บางทีที่แบบว่าหุยโอเคเขาเอาไปในระดับที่เราบอกว่ามาตรฐานแหละ
เป็นมาตรฐานครับ
แต่เขาอะก็ไปแข่งกันเองอีกในพื้นที่อะไรเงี้ย
ไปแข่งกันเอง ใช่
เราจะเคลียร์ยังไงไหวอะ
ก็ ก็ในพื้นที่เนี่ยช่างมันมีอยู่เยอะอยู่แล้วพี่ก็ผมไอ้ช่างที่ว่าไม่มาเอาจากผม
ใช่ อืม
ผมก็พยายามเข้าไปก็พูดคุยเดือนหนึ่งก็ผมเรียกเขามาทานข้าว
หืม
เดือนหนึ่งก็ทานข้าวครั้งหนึ่ง
เขาไม่รู้จักพี่วุฒิเลยเนี่ยนะ
ไม่ครับไม่รู้จักเขารู้แต่ว่าไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยมาเอาของบางช่างไม่เคยมาเอาของ
แล้ว เอาแล้วพี่วุฒิจะเข้าหาเขายังไงอะก็
ก็เข้าไปคุย
เหรอ
ว่าเข้าไปคุยในเรื่องทั่วไปก่อน
อืมอืม
พอ แรกๆเขาบอกไม่ว่างก่อน